ไม่คืนกลับ รับขวัญน้องดังคำลา จากลา นับปี โอ้ป่านนี้ คนดีจะรู้ไหมว่า ค่ำคืนน้อง เมื่อมองหา ไม่เห็นหน้า น้ำตานองจำกำกลืน ยังคิดถึงพี่ เพียรสร้างความดีไว้รอคอยพี่กลับคืน เฝ้าคอยเก็บความหวานชื่น เฝ้าเร่งวัน และคืนให้ผ่านไวไว ไม่เห็นพี่คืน ข่มใจฝืน บางคืนหม่นหมองร้องไห้ สุดที่รักอยู่ที่ไหน พบคู่ใหม่ หรือไรจึงไม่กลับมา ขอบคุณนะคะที่มา ร่วมสนุกกับพี่อรวีนะคะ วันนี้พี่อยากร้องเพลงมากๆนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากร้องเพลงนะคะ อยากจะร้องเพลงไว้ เอ่อ เปิดฟัง <laughs> ไว้เปิดฟังตัวเองนะคะ ชอบ ชอบร้องเพลงนะคะ ข่มใจฝืนบางคืนหม่นหมองร้องไห้ สุดที่รัก อยู่ที่ไหน พบคู่ใหม่ หรือไร จึงไม่กลับมา ขอบคุณน้องฮาวายค่ะ ขอบคุณนะที่อยู่เป็นเพื่อนพี่หนิงนะคะ พี่หนิงหรือพี่อรวีนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยเนาะ แต่พี่ก็จะชอบเรียกตัวเองแบบนี้ตลอดนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ อาจจะมีน้องๆเข้ามาฟังทีหลังยังไงพี่หนิงก็ทักทายย้อนหลังไปเลยนะคะ ล่วงหน้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เอ่อ สิ้นสวาทนะคะ พี่จะร้องเพลงสิ้นสวาท วันนี้นะก็จะร้องเพลงเกี่ยวกับความรักนะ จะมีสมหวังบ้าง ผิดหวังบ้างนะ ก็ฟังกันค่ะ เดี๋ยวปิดประตูห้องก่อน เพราะว่า เดี๋ยวขอปิดประตูห้องก่อน คุณพ่อบ้านกลับมาแล้ว เมื่อกี้เปิดไว้ไงว่าเผื่อเขามาจะได้แบบโบกมือให้เขา <laughs> เมื่อกี้ก็โบกมือให้เขาแบบ love ๆนะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเดี๋ยวก่อน ทุกคนเดี๋ยวพี่หนิงไปเซอร์ไพรส์สามีก่อนพี่หนิงทำเค้กมาจากที่ทำงานเดี๋ยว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  เดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา อ๋อเดี๋ยวกลับมานะเพื่อนๆมามามาไม่ไม่กลับมาสิไปด้วยกันกับพี่หนิงเนี่ย ไปเตรียมเค้กให้พ่อบ้านไปเตรียมเค้กเตรียมเค้กจ้ะ เค้กเค้กเค้กทำเค้กกันค่ะวันนี้ที่ทำงานทำเค้กกันทำเค้กวาเลนไทน์เดี๋ยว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 ทำเค้กวาเลนไทน์จ้า เอามาชิ้นหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาเซอร์ไพรส์พ่อบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตั้งขึ้นนิดนึง วันนี้คุณแจ็คเขา เขาให้การ์ดน่ารักมากเดี๋ยวพี่จะเอานี่ให้เขานะคะ เกือบเกือบลืมเกือบลืมนะจ๊ะ เกือบลืม พี่เอามาจากที่ทำงานพวกพี่ทำเค้กกันจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้าลูกกลางเดี๋ยวแม่พาไปร้องเพลงจ้ะ แม่ แม่จะเอานี่ไปให้ป้าก่อนแต่ไม่เห็นป้าเพราะป้าเปลี่ยนชุดนอนแล้วจ้ะ พี่หนิงเอาเค้ก เอาเค้ก เค้กรูปหัวใจ